ก่อนดูรายการคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
นะคะนะคะ
จะสนุกไปไหนเนี่ยเธอ
จอยหน่อยแม่
อ๋อเหรอ
เออ
ฉันต้องเต้นด้วยเหรอ
นิดนึง
ไงอะ
มีแก้เคล็ดได้ใช่ไหมอาจารย์แก้ได้เนาะ
นั่นน่ะดิ
อ๋อได้แน่นอนฮะ
อ่าแก้
ค่ะ
คือคือคือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยในในเรื่องของดวงชะตาเนี่ยก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ได้ ค่ะ
นะครับแต่ว่าในหลักการแล้วเนี่ยการที่เราอยากจะมีชะตาชีวิตที่ดีเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันอาจจะต้องเริ่มจากการมีสภาพแวดล้อมที่ดีด้วย
อา
อ่า
อ่า
เสริมฮวงจุ้ย
สำคัญ
ใช่
ว่าอย่างงั้น
สำคัญ
อ่ะอย่างอย่างสามีคุณเนี่ย
ค่ะ
เขาอาจจะอยู่ในราศีที่แรงแ
ค่ะ
ค่ะ
ต่เขาได้คู่ที่ดีเนี่ย
เออ
อา
อ่ามันก็เสริมกันเหมือนกันอ่า
โอ้ยภูมิใจ โอ้ ยภูมิใจ
ตั้งแต่สัมภาษณ์มานะคะ
อันนี้
ประโยค
ตั้งแต่ต้น
เป็นเรื่องที่
เนี้ย
เทปเนี่ย เนี่ยท้ายเนี่ยดีที่สุดเลยที่พูด
อ่า ครับ
นะคะ กราบขอบพระคุณด้วย
ดัง ดังดังนั้นเนี่ยคนเราเนี่ย
อ่ะแต่ถ้าคนไม่มีไม่มีคู่
ไม่ได้มีคู่
อ
อย่างนี้
ไม่ได้มี
า
ล่ะ
คู่ที่ดวงดีเนี่ย
ค่ะ
อ่า
มันต้องมีสิ่งที่อยู่ติดตัวเราแล้วดี
อ่า
นั่นคือกลิ่นนั่นเอง
อ
อ
อ
า
๋อ
่าคือหลายคนเนี่ยจะบอกว่าศาสตร์แห่งกลิ่นเนี่ยผมเนี่ยเดินทางไปมาเก๊าเพิ่งกลับ
ค่ะ
ค่ะ
มานะครับทุกโรงแรมเนี่ยจะมีกลิ่นที่แบบ
เป็นเอกลักษณ์
ใช่
อ่า
ใช่
เข้าไปแล้วแบบเฮ้ยไม่อยากออกอ่ะ
ใช่
อาจารย์บางที่เขาสั่งผลิตแบบของเขา
ใช
ของเขาเลย
เลยนะ
่
ใช่อ่าดังนั้นเนี่ยกลิ่นหอมอันเป็นมงคล
ของเขาเลยนะ
อืม
ในแต่ละเรื่องราวเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดขึ้นได้นะ
อ
อ่
อาจา
า
า
รย์มาบอก โอ้โฮ กลิ่นหอมมันเป็นมงคล ช่วงนี้ฝนตกตากผ้าไม่แห้งเลย เอากลิ่นมาเป็นมงคล
อ้าว
รู้สึกชื้นเลย
คุณนี่
จริง
ที่บ้านถอถอให้ที่บ้านเราไม่มีเครื่องอบผ้าเนี่ยเดี๋ยวเรามีตัวช่วย
ไม่ ประเทศไทยอะคนมีเครื่องอบผ้าน้อยนะ เพราะแดดมันแรง แต่ว่าช่วงนี้ฝนมันตกตลอด
อ่า
มัน
เลยค่ะ
อ่า
อาบตลอดแต่ก่อนนะ เดี๋ยวก่อน ถ้าจะพูดเรื่องความหอม หรือ
ค่ะ
ฮะ
เรื่องน้ำหอมเนี่ย ขออนุญาตเชิญผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ได้ไหมคะ
อ้าว ได้สิคะ
อ่าได้เลยฮะ
เป็นผู้ที่ถนัดด้านนี้เลย เป็นเจ้าแม่น้ำหอมเลย คุณทรายมาเลยค่ะ
ค่ะ อ้าวเชิญค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
สวัสดี
ดี
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
ค่
สวัสดีค่
ะ
ครับ
ะ
ะ
ไม่ใช่คุณทรายไหนเลย คุณทรายมาดามฟิน
คุณทรายมาดามฟิ
อ่
ของเรา
นอะ
สวัสดีค่
นี่แหละนะ
า
ถ้าพูดถึง
ะ
คะ
เรื่องความหอมก็ต้องคุณเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
แน่นอน
ควีนเลย ควีนเลยค่ะ
แน่นอนแล้วแล้วมาประสานกันได้ยังไงคะเนี่ย
ไม่จะบอกแล้วคุณชายเนี่ยเป็นราศีดวงรวยในเดือนนี้ด้วย
อ
นี
ใช่ค่ะ
่
แสดงว่าวันนี้ต้องมีโปรโมชั่นที่ดีมาก
า
นั่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
นนั่น
ดวงถึงรวยมากในเดือนนี้
ค่ะ
<laughs> นะครับ
แล้วก็เนี่ยเอานอกจากเอานำความหอมมาแล้วนำดวงดีๆมาฝากพวกเราด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็จริงๆ
ค่ะ
คือทรายมีโอกาสได้ร่วมงานกับคุณหมอช้างหลาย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 งานมากทั้งแบบทั้งหน้าทั้งหลังอะไรเงี้ย
ค่ะ
หลังๆก็คือเราก็เนี่ยค่ะเก็บเกี่ยวประสบการณ์คุณหมอช้างก็จะบอกว่าเฮ้ยคุณทรายเวลาไปไหนเวลาฉีดน้ำหอมเนี่ยต้องให้คนทักเยอะๆนะ
เออ
คือยิ่งมีกลิ่นจากคนทักยิ่งรวยค่ะ
ค่ะ
ตัวหอมจังเลย
โอ
ใช่
ค่ะ อย่างงี้
้
ตัวหอมจังเลย
ใช่ไหมคะ
โอ
ใช่ค่ะแล้วก็บางทีเนี่ยอ่าสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ค่ะก็คือต้องมีกลิ่นหอมมีอะไรเหมือนกัน
้ ค่ะ เคยมีคนพูด
เออ
ใช่
เหมือนกันฮวงจุ้ยบ้านเหมือนกันเวลาไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูเขาบอกในบ้านต้องมีกลิ่นหอมตลอดเวลา
ใช่ก็เลยเนี่ยรุ่นแรก
อางั้นถ้าอยากมีเดตล่ะ ถ้าอยากมีเดต
อ่า
มีฤทธิ์เดช
อ่านี่ให้ให้เริ่มจากสีเขียวนี่ก่อน
ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะสีเขียวนี่
นะครับเดชเนี่ยคือคือความหมายของศัพท์คำว่าเดชเนี่ยเป็นศัพท์ในทางโหราศาสตร์
ค่ะ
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 มันหมายถึงเรื่องของอำนาจวาสนา
ค่ะ
ค่ะ
การเจรจาต่อรอง
อืม
คือวันไหนที่เราต้องการที่จะไปแบบสู้ไปลุยเนี่ยนะอันที่เป็นเดชเนี่ยอ่าเป็นอันที่สมมติจะไปทวงหนี้เนี่ย
อา
ค่ะอา
เดชเนี่ยเป็นคือจะบอกว่าอยู่ดีมันมันจะมีความหมายดีเฉยๆไม่ได้น้ำหอมในรุ่นที่เป็นเดชศรีมนตรีเนี่ย
ใช่
ค่ะ
เป็นกลิ่นที่ทำมาจากดอกไม้ใบไม้ที่มีสรรพคุณหรือว่ามีความหมายที่ดี
อืม
อ่
อืม
เดชเนี่ยมีใบไทม์อยู่
า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งเหมือนความกล้าหาญเหมือนนักรบสมัยก่อนเขาจะมี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใบนี้ติดตัว
ใช่
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าหากคุณจะไปสู้ไปลุยเนี่ยเดชหรือราศีที่การงานดีเนี่ยกลุ่มราศีที่การงานดีเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพิ่มพลังไปอีก
เนี่ยคือ อ่าเน้น
ใช่
อ่า
ถ้าเน้นเรื่องงานเนี่ยต้องเดชนี่เลยอ่
ใช่ ค่ะ
อ
บางทีแบบ
า
าเรื่องงานนะสีเขียว
ต้องไปคุยกับพนักงานคุยกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่อ่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
กลิ่นนี้ได้เลยนะคะ
นะครับส่วนส่วนอีกกลิ่นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอันที่แบบโอ้โห
อันนี้ใส่ฉีดบ่อยมากค่ะ
คนคนชอบมากเพราะเป็นเรื่องเงิน
ฉีดทุกวันค่ะใช่ เครื่องเงิน
อ๋อตัวนี้เหรอฮะ
อ๋อ สีเหลืองเรื่อง
อ้าวม
ช่วง
เงิน
นะครับ
นี้ร้อนเงินค่ะก็ต้อง
า
อ่านะครับ
ฉีดอันนี้ค่ะ
คำคำว่าสี
มีเดทแล้วก็ต้องมีสี
มีสีอ่าสอสลารอเรือสระอี
อ่า ค่ะ
อืม
สีเนี่ยคืออันนี้เป็นเป็นอันที่แบบรวมดอกไม้ที่มีความหมายที่ดี
ค่ะ
อืม
นะครับและกลิ่นเนี่ยคือเป็นความหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองโชคลาภและสีของเราเนี่ยตัวสีเนี่ยขวดก็จะเป็นออกสีเหลืองๆทองทอง
อืม ทอง
ค่ะ
อ่านะครับก็เป็นเป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของการเงินนะครับ
แล้วก็มีกลิ่นของส้มแมนดารินด้วยนะ
ๆเป็นความมงคลเนาะ
อ่ามีส้มส้มมัญญาลินคือเวลาตรุษจีนปีใหม่ไหว้เจ้าอ่ะส้มเนี่ยเป็นตัวแทนของ
คะส้มแมนดาส้มแมนดาริน ค่ะ ผลไม้
ของเงินทอง
อ่าใช่
มงคลใช่ค่ะ
อ่านะครับ
นี่ไงคะในฉากเรายังมีส้มอยู่เลย
อืม
อัน
เป็น
ใช่
นี้เห็นไหมอ่าเนี่ย
ตัวแทน
ใช่
เนี่ย
คนทำรายการก็ส้มด้วย
ใช
อ่ะเจ้าของรายการก็ชื่อ
่
เออ
ใช่ค่ะ
ส้ม
ส้มไหมรวยเลยเห็นไหม
เห็นไหม
ค่ะ
อ่า
เออ
ดังนั้นเนี่ยสีเนี่ยถ้าหากคุณเอาง่ายวันนี้ไม่รู้จะฉีดอะไรนะ
อ่า
ค่ะ
เงินมาก่อนถูกไหม
เอาเงินก่อนค่ะ
อ่า
อ่
ตอนนี้
ถูกต้อง
า
นะคะ
ถูก
สีนะครับอันนี้ก็ก็เป็นแบบอันที่ดีมากนะครับ
นี่เลย
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนอีกอันนึงเนี่ยอันนี้เป็นอันที่คนชอบมาก
นี่มนตรี ชอบมาก
มนตรี
สีชมพู
มนตรีนะครับราศีอย่างเนี่ย
ค่ะ
สิงห์พฤษภที่บอกว่าเรื่องความรักเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
มนตรีเนี่ยคือความรักความเมตตา
เอ
อ่า
อื
อ
ม
นะครับเพราะว่าตัวกลิ่นเนี่ยมาจากส่วนผสมสำคัญอันหนึ่งก็คือกุหลาบสีชมพู
ค่ะ
ว้าว
กุหลาบแต่ละสีเนี่ยมีความหมายที่แตกต่างกัน
อืม
ค่ะ
แต่ว่ามาดามฟินเนี่ยเลือกกุหลาบสีชมพูเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เป็นความหมายในเชิงของการให้คนรักคนเมตตา
ค่ะ
อ๋อ
โอ้โฮ
คนโสดก็ฉีดได้
ค่ะ
คนวันนี้นัดลูกค้าจะไปเจรจา
ค่ะ
ก็ใช้ตัวมนตรีซึ่งเป็นสีออกโทนโทนแดงโทน
น่ะเมตตา ๆ
ค่ะ
ชมพูเนี่ยได้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
อ่านะครับ
ว้าวเลิศมากเลยทีนี้ราคาล่ะคะ
สามกลิ่นค่ะ
อิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชเขาเนี่ยแรงมากทีนี้ราคาเขาแรง
<laughs> ก็
แรงไหม
ไหมคะ
จริงๆต้องบอกว่าถ้าตอนนี้เปิดไปที่แอปอื่นนะคะก็คือเปิดมาสามขวดเนี่ย
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่วันนี้สามขวดตรงนี้ที่ใส่ถืออยู่ตรงนี้นะคะเดชศรีมนตรีนะคะขนาดขวดละ
ค่ะ
ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะวันนี้สามารถซื้อได้เพียงในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อ
เลิศ
และยังไม่พอค่ะตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดจากมาดามฟิน
า ค่ะ
นะคะตัวนี้
คืออะไรฮะ
อันนี้คือเป็นสเปรย์ฉีดผ้าอเนกประสงค์
เฮ้ย นี่ไงเพิ่งพูดถึงเรื่องผ้ากลิ่นชื้นอยู่เลย
ใช่ค่ะฉีดได้ทุกอย่างที่เป็นผ้าโซฟา
อ่า
อ๋อ
แบบนี้ฉีดได้เลยค่ะพรมเช็ดเท้าผ้าม่านผ้าปูที่นอนนะคะปลอกหมอนหรือว่าเสื้อผ้าจริงๆบ้านเราถ้าสมมติจะซักผ้าให้หอมเนี่ยยากมากเพราะว่าบางที
เลิศ โอ๊ย อืม
ค่ะ
อับหรือว่าบางที
ใช่ไม่แห้งงี้
ไม่มีระเบียงที่เอาไว้ตาก
บางทีเราก็ไม่สามารถ
เออ
ใช่
ซักไอ้ม่านได้บ่อยๆ
ตัวนี้คือสาสาสามารถฉีดได้เลยค่ะ
เออ
หรือ
อ๋อ
เลิศ
ว่า
ฉีดไปเลยเหรอ หมายถึงว่ากลิ่นอะสมมติว่ามันมีกลิ่นอับเบาๆอยู่
ค่ะ
เราฉีดไปแล้วกลิ่นอับหายเลย
ใช่ค่ะช่วยช่วยฆ่าเชื้อได้ด้วยค่ะ
อื
โอ้ฆ่าเชื้อ
ม
อุ้ยคุณทรายกลิ่นดี
ด้วย
ใช่
จังเลยอ่
ใส่ขออนุญาต
โหนี่นั่
ะ
ฉีดเลยได้ไหม
งนั่งตรงนี้ยังได้กลิ่นเลยฮะ
เออกลิ่นดีมาก
<laughs> ขออนุญาตฉีดนิดนึง
อ่า
ฉีดได้เลยค่ะ
อ่า
โซฟาหรือว่า
ขอบคุณค่ะ
โอ้นี่ฉีดได้หมดเลย
พรม
โอ้นี่ก็สามกลิ่นเหมือนกัน
ฮะ
ใช่ค่ะ
ขอได้ไหมคะ เพราะว่ารายการเคยทำความสะอาดโซฟาให้เราป่ะเดี๋ยวเราฉีดเอง
อ๋อไม่นะฮะคุณคุณคุณต้องซื้อน้ำหอมก่อนนะ
เมาส์เมาส์
ใช่ค่ะ
ต้องซื้อน้ำหอม
โปรวันนี้
ต้องซื้อน้ำหอมก่อน
ก่อนถึงจะได้
โปรวันนี้ใส่ลืมเลย น้ำหอม สาม ขวดเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ทรายแถมให้เลยทั้ง สาม กลิ่นตรงนี้ค่ะ Fin
เฮ้ยแล้วกลิ่นหอม
แอบฉีดแอบ
in Love Fin in Black
เลย
ฉีด
Morphine เป็น หก ชิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบนะคะ
อุ้ยหกชิ้น
โอ้โ
เลิศ
add ไลน์ไปเลยที่
ห
แอดฟินแปดหรือโทรนะคะ
หอม
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะ
อย่างคุ้ม
ใช่ค่ะ ทั้งหมด หกหก
กลิ่นดี
ชิ้นตรงนี้เกือบ ห้าพัน วันนี้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้น้ำหอมทั้งหมด สาม ขวดนะคะ สเปรย์ฉีดผ้าอเนกประสงค์อีก สาม ขวด รวมไปทั้งหมด หก ชิ้นนะคะ แต่จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ add ไลน์ไปเลยที่ แอดฟินแปดหรือว่าโทรนะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก ค่ะ
อ่า
แก๊งสวัสดีวันจันทร์ของดิฉันนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะ
<laughs> ด่วนเลยค่ะ
คือบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคุณ
ใช่
คุณเห็นไหมที่ตั้งอยู่ทั้งหน้าจอทั้งหมดเลยตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
เขาขายให้คุณเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า
เก้าสิบ
ใช่ค่ะ
สิบบาทแอดฟินแปดนะ คุ้มมากเลย ทั้งหอม ทั้งเฮง และปัง
ใช่ค่ะ ตัว
อืม
โห
นี้คือ
สุด
เฮ้ยกลิ่นดีมาก
สมมติ
ยอดมาก
จริง
ถ้าแม่คุณแม่บ้านนะคะ มีน้องๆหนูๆที่แบบไม่ชอบฉีดน้ำหอม
ค่ะ
ฉีดผ้าเสื้อนักเรียนให้
เนี่ยดีเ
คือ
น้องได้
ลย
คือคือเดี๋ยวต้องขออธิบายว่ากลิ่นมันไม่เหมือนกลิ่นน้ำหอมฉีดตัวนะ
เลย ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
มันเป็นกลิ่นของบ้านที่มัน
ใช่
ใช
ค่ะ
มันมันเป็น่กลิ่นอุ่นๆ
ค่ะ
เนาะ
เบาๆ ใช่
โฮมี่
ใช่ใช่เป็น
อาโฮมมี่
นี่ฉีดแล้วกลบกลิ่นคุณเป็กกี้เลยอ่ะ
homey อุ้ย
โอ้ยนี่
เมื่อกี้ที่นั่งอยู่เนี่ย
เหม็นเหรอคะเหม็น
ทรมานเหรอฮะทรมานอยู่ตั้งนาน
เออไม่พอ
เหรอคะ
เหรอฮะ
กลิ่นปุ๊บเนี่ยกลิ่นคุณเป็กกี้หายไปเลย
ใช่ หาย
โอ
เป็นความหอมแทน้โหสุดยอดมาก
ไปเลย ค่ะ
กบ natural ของดิฉันได้เลยเหรอฮะ
ในรถได้นะคะ
โอ้ย
ในรถติดรถไว้ได้
ในรถก็ได
ในรถก็ได
เลยใช่
้
หรือใน
้
เออ
ห้องน้ำอะไรวางไว้ได้หมดเลยค่ะ
เออ
ได้หมดเลยนะ
ใช่
เออ
คุ้มมากปกติ
น่าน่าน่าใช้ทั้ง
อเนกประสงค์มาก
ทั้งน้ำหอมนะ
อืม
ๆ ค่ะ
แล้วก็ทั้งตัวที่แถมด้วย ที่ตัวที่ฉีดผ้าเนี่ย
ค่ะ
ฉีดบ้านเนี่ยนะคะ น่าใช้หมดเลย
ใช่
แล้วคุณคะยกเซตอะ พันเก้าเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
ใช่ปกติ
วันนี้คุ้ม
ปกติ
ถ้าเราเจอเรา
มาก
ปกติ
เคยเจอนะไอ้อย่างเงี้ย
ถ้าเจอใช่ค่ะ
ที่ฉีดเนี่ยฉีดผ้าฉีดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เดี๋ยวๆนะ
เดี่ยวเดี่ยวก็ห้าร้อยแล้วคุณ
ใช
ใช่ค่ะ
่
จริงๆห้าร้อยแล้ววันนี้คุ้มสุดๆได้หกชิ้น
นะคะวันนี้ฝากด้วย ใช่ค่ะ
แล้วคือเรียกว่ามงคลทั้งตัวและมงคลทั้งบ้าน
ใช่ค่ะ
จริง
อ่าได้หมดครบเลย
เลิศ อ่ะคุณคะไม่ต้องว่ารอสามราศีหลังซื้อนะคะ ทุกราศีซื้อได้
ค่ะ
ใช่
ใช้แล้วหอมเฮงปังนะ การันตีความหอมโดยคุณทรายมาดามฟินนะ วันนี้มาด้วยตัวเองแล้วก็ให้โปรที่ดีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทั้งหมดที่เห็นอยู่หน้าจอนะหก
ค่ะ
ชิ้นคุณเอาไปเลยค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก สี่ หก หก หรือว่านี่ค่ะ
แอด
ไลน์ แอดนะคะ ฟินแปด หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอง่ายๆได้เลยนะคะ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าคุ้มมาก ใช้เฉพาะในรายการนี้นะราคานี้นะ
ใช่ค่ะ
แพลตฟอร์มอื่น คุณจะไม่ได้ราคานี้พี่ทรายไม่ให้นะคะ
ไม่ได้ราคานี้ไม่มีโปรนี้ด้วยค่ะ แล้วก็
ค่ะ
ใช่
แล้วก็น้ำหอมรุ่นนี้นะคะ คุณหมอช้าง ใครที่ได้ไปนะคะ มีเคล็ดลับในการฉีดนิด
อ้าว
อ่
นึงค่ะ
มี
หมอ
ใช่ฮะ
า
ช้างค่ะ
ด้วย
สอนหน่อย
อ่า คุณคุณคุณต้องฉีดตามเข็มนาฬิกา
สอนค่ะ ค่ะ
อ่า
วนวนอย่างเงี้ยอ่าตามเข็มนาฬิกาอย่างนี้ไปอ่า
อ่ะนี่ค่ะ แล้วก็เป็นจำนวนเลขคี่ค่ะ
สามสามรอบหนึ่งรอบสามรอบห้ารอบก็ได้
เป็นเลขคี่นะ
ได้หมดเลขคี่ค่ะ
เป็นเลขคี่นะครับยิ่งฉีดเยอะยิ่งดีว่ามันจะหมดเร็ว
อ่า
เฮ้ย ไม่ใช่
คุณจะได้มาซื้ออีกไม่แต่ว่าเดือนนี้อย่างที่บอกดวงดาวดวงดาวเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ขออนุญาตค่ะ สาม
อ่า
บางคนแบบกล วลว่าอยากจะหาอะไรแบบมาเสริมความมั่นใจให้กับตัว
ค่ะ
ค่ะ
เราเนี่ยก็
อืมใช่ค่ะ
ทั้งเดชศรีมนตรีเนี่ยเป็นทั้งเรื่องการงานการเงินความรัก
อุ๊ยหอมจริงอะ
ใช่ค่ะ
แล้วเห็นราคาเนี้ยตกใจนะ
อืม
เพราะตอนเนี้ยเราเคยออกมาตอนช่วงปีใหม่เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
แล้วหมดอันนั้นหมดหมดเกลี้ยง
น่ะ
เกลี้ยงเลยค่ะตอน
ไปเลย
ค่ะ
ไม่ไม่เหลือคุณมาหาซื้อตัวนี้ถ้ามีแสดงว่าปลอมแล้ว
นั้น ใช่
ค่ะ
เออ
box set นั้นไม่มี
ไม่มีอีก
ใช่
ไม่มีอีกแล้วแต่วันนี้คุณทรายมานี่แบบมีหน้าเป็นราศีดวงรวย
แล้ว ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นั่น
โปรดีมาก
ใส่ย้ำโปรอีกทีได้ไหม
โปรดี
สาม
ครับ
คะ
ขวดนะคะ วันนี้นะคะที่ทรายและคุณหมอช้างถืออยู่นะคะ สามขวดตรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และใครที่ add ไลน์หรือโทรเข้ามาในตอนนี้นะคะ รับสเปรย์ฉีดผ้าอเนกประสงค์จากมาดามฟินไปเลย สาม ขวดนะคะ รวมเป็นทั้งหมด
ค่ะ
หก ชิ้นจ่ายเพียง
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ add ไลน์ไปเลยที่ แอดฟินแปด หรือว่าโทรนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ หกสี่หกหก
อืมหอม
ย้ำอีกนิดนึงนะคะ โปรนี้นะคะ มีขายเฉพาะในรายการคุยแซ่บเท่านั้น ที่แอปอื่นไม่มีรายการอื่นไม่มีค่ะ
ค่ะฉีดทวนเข็มนาฬิกา
ด่วน
ตามเข็ม
ใช่ค่ะตาม
ตามเข็ม
อ่
นี่ไง
เข็ม
นาฬิกา
า
นี่ไง
แป๊บเดียวลืมแล้วอะ
ตามเข็มนาฬิกาค่ะ
บอกตาม
ตามเข็มนาฬิกาเป็นเลขคี่
ตอนหนึ่งหนึ่งรอบหรือสามรอบหรือ
ใช่
เป็นเลขคี่
ห้ารอบก็ได้อ่า
เป็นเลขคี่ นะ
ครับ
หรือว่าหรือว่าฉีดฉีดครั้งละสามรอบนะคะ
เออ
วันหนึ่งเก้ารอบเลยก็ได้ เพราะว่า
ได
อ่
้
จริงๆชีวิตเราการงานการเงินความรักสำคัญ
า
สำคัญหมด
หมดค่ะใช่
ค่ะ
สำคัญหมดแล้วอ่ะต้องอย่างที่พูดบางคนไม่กล้าผสมแต่ประจำยี่ห้อนี้ผสมได้ตลอด
ได้เลยค่ะ
อ่า
ได้เลยค่ะ
หน้าผสมออกมายังไงเป็นกลิ่นหอมๆของเราตลอดเลย
ใช่ ค่ะ
มาดามฟินค่ะคุณขาวันนี้ต้องขอบคุณนะคะ
นะคะ
ค่ะ
ทั้งคุณพี่สายแล้วก็คุณหมอช้างนะคะ
สวัสดี
ขอบพระคุณค่
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับสวัสดีค
ทุก
ะ
ค่ะ
รับ
ราศีฉีดได้ค่ะ ฉีดแล้วปังฉีดแล้วรวยค่ะแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักนิดนึงไหมล่ะฝึกก่อนตามเข็มนาฬิกา
โอ้โห พักแป๊บหนึ่ง เราต้องบอกว่าช่วงหน้าก็ยังมี
เลขที่
ค่ะ
แขกรับเชิญที่ปังมากๆใครที่เป็นแฟนๆที่อยากจะซื้อของถูกๆช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาแป๊บเดียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดูคุยแซ่บ Show จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้เฮงๆปังๆกันนะครับ